ไก่นะคะ อกไก่ชุบแป้งทอดเนาะ เป็นทอดเนยนะคะ ใส่แป้งขนมปัง นี่เลยทำกินกับสลัดก็ได้นะคะ กินกับข้าวก็ได้เนาะ ง่ายๆหลังเลิกงานนะคะ ทั้งไส้กรอก เสร็จแล้ววอกผัดกะหล่ำ ไก่หอม เนย เกลือพริกไทย นะคะ วันนี้อาหารยายจ๋า เผื่อสามี ไก่แบบนี้กินกับสลัดได้นะคะ มาจ้าจัดจานกัน
Helpen. Eten.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดียามแลงนะคะ วันนี้มิกเนาะ วันนี้มีอะไรเมนูปะป๊า อ่า ไก่นะคะ ไก่ชุบแป้งขนมปังทอดเนยเนาะ เอาง่ายๆหิว
ไข่
นะคะ สามีทีแรกนึกว่าจะทำสลัดให้นางบอกขอข้าว เอาซอส วันดีซอสปะป๊า
ยัง
โอ้โห มาดูหน้าตานี่ มาดูหน้าตาของฝรั่งนะคะ อันนี้
Tomato sauce.
กินแบบมิกเนาะ อ่า ชิลลี่
เผ็ด
นี่เผ็ดเผ็ดนะ เป็นข้าว อืม แล้วก็กะหล่ำ โอเค สมาร์ทกันเลยปะป๊า
Smakelijk.
สำหรับยายจ๋าง่ายๆเลยไส้กรอก แต่ว่าเรามีน้ำพริกน้ำปลาหลังเลิกงาน นี่ของเขาใช้ซอสนะคะ แต่ของยายจ๋ามีน้ำพริกน้ำปลาปะป๊าโอ๊ะ อ่า สามี
Oil.
ฝรั่งขอน้ำพริกน้ำปลาพี่น้อง เอาทั่วเลยใช่ไหม อืม โอเค
Ja.
ไม่จ้ามิกกี้เซาอยู่ไหน
มิกกี้ซอสอยู่ข้างล่างไงลูก
ฮะ
อินเกิดกันนะ ลูกชายถามหามิกกี้ซอสนะคะ กินเหมือนกันเลย ไก่ซุปแป้งทอดแบบนี้เนาะ ไม่ไม่ได้ทอดน้ำมันนะคะ เหมือนคล้ายๆว่าซุปไข่ แล้วก็ซุปเกล็ดขนมปัง ทอดเนย แบบเนี้ยฝรั่งจะชอบกินกับสลัดเนาะ หรือว่าเราเอามากินกับข้าว นะคะ
จ้ามิกกี้เซา
เน่มาม่ากินพริก <laughs> อืม โอเคไหมมาม่า
Mhm.
อืม เพราะว่า เหมือนไก่แล่บางๆแบบเนี้ย อืม วันนี้เชฟน้องไอซ์ช่วยด้วยนะ
เย่
อืม
ใช่ Als iemand Mickey Mouse wil.
อืม กินส้ม ขอลุยมือนะคะ ส่วนปู ก็เอาไปกินกับขนมปังได้ รสชาตินุ่มๆก็จะมีแค่ ซุปไข่เนาะ ไข่ใส่รสดีนะคะ พริกไทยเกลือนิดนึง แค่นั้น อืม รู้ อืม มามากินมือ อืมซักเลยนะ ไก่นุ่มนะกรอบนอกนุ่มใน ลูกชายชอบเลย
เอา
อืม
ตอก เออ
อันนะมีการเสริมพริก
อร่อยไหม
พี่กันนะป้า
ไหมจ๊ะ
จ๋า
อร่อย
อร่อยมักซิมบอกอร่อยมากๆนะน้องไอซ์
น้องไอ้ไม่ใช่มักซิม
Niet mooi.
อืม
ไม่
ฝรั่งมีการเติมน้ำพริกน้ำปลานะคะ
ไม่ใช่มักซิมน้องไอ้
อืม
Mm.
<laughs> ที่แรกมาถึงจากเลิกงานที่แรกว่าจะทำพะแนง อืมว่าไปเผื่อลูกชายด้วยว่างั้นเด็กๆด้วยนะคะ ก็เลยจัดการแบบนี้ละ เมื่อวานสามีซื้อ ดีกิฟอบเก้ากุน
Turkey.
อ่านึกว่าไก่เก้ากูนนะคะเพราะว่ามันจะแล่มาแบบนี้เลยเนาะอืมอร่อยอร่อย เนื้อเนื้อไก่งวง
Dat is een
อือหือ ว่าแล้วปกติซื้อไก่เขาจะไม่มีเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะมันก็จะเป็นอกมาเนาะ อืมเนี่ยจากคิดว่าไก่นั้นนะ เพราะว่า ไก่งวง ฝรั่งจะชอบนิยมทำนะคะแบบนี้
ไม่จะดูน้อย
ครั้งหน้าจะทำวิธีทำให้เนาะเมื่อกี้นี้
ไม่จะดูน้อย
อ่ายุ่งนิดนึงสวัสดีครับยุ่งนิดนึงนะคะแล้วก็
Jullie zijn baby.
ตั้งกล้องไม่ทัน
Jullie zijn baby.
เพราะว่าอันเนี้ย เราทำแบบนี้ทำไว้เยอะๆได้เลยจริงๆแล้วนะคะแล้วก็ทำแบบนี้แล้วก็ใส่ตู้ไว้เนาะอืมแล้วก็อุ่นให้ เด็กๆกินง่ายนะคะ แต่ว่าบ้านเนี้ยไม่ค่อย ไม่ค่อยทำอาหารตุนนะ อืม มาถึงก็จะทำใหม่ๆร้อนๆ อืมแล้วก็ปั๊บกัน <laughs> จริงๆแล้วเราเป็นแม่บ้านนะคะ เวลา มาถึงเนี่ยเรากินของเราแล้ว บางทียายจ๋าเหนื่อยมากๆยายจ๋าก็ปล่อยเนาะ แต่เราก็มองไม่มีความสุขนะเพราะว่า เราเป็นคนทำอาหาร พอเราไม่ทำอาหารเนี่ยเขาก็จะเดินไปเดินมาวนไปวนมาแล้วก็ดึกละอืมแล้วก็ไปกินขนมปังบางทีหลับหูหลับตานะเวลายายจ๋าเหนื่อย แต่ถ้า เราทำแบบเหมือนเหมือนกัน กินไปด้วยกัน พอครอบครัวทุกคนอิ่มเนาะเราเป็นแม่บ้าน ก็สบายใจนะคะอันนี้คือความรู้สึกของยายจ๋าเนาะ บางทีถ้าเหนื่อยมากก็คือทิ้งคือหลับหูหลับตาแต่ส่วนมากก็จะพยายามทำให้กินนะ พูดถึงผักผัดเนยอย่างเงี้ยมันก็อร่อยอยู่แล้วเนาะไม่ต้องมีรสชาติแล้วนะ กินกับข้าว มีหอม กะหล่ำ อืม แล้วก็นะ
Hm?
ไส้กรอก อืม
จะกินน้ำ
ของเรานะคะเหมือนเราทอดหมูทอดไส้กรอกอย่างเงี้ยให้ปู่นะ กลับมาจากงานทำไมไม่มีเมนูนะเขาอย่างนี้เลยง่ายๆ
Mama? Maja?
แต่ว่าขาดไม่ได้คือน้ำพริกน้ำปลานะคะอย่า ลูก
Kan iemand dit veranderen in deze tweeduizend twintig in tweeduizend eenentwintig?
นั่นหมาม่าไม่มี อ่ะ
Want het is niet meer tweeduizend twintig, tweeduizend eenentwintig.
Dat is een doosje van twee jaar geleden, van verleden jaar.
Dat is al bijna volgende jaar.
<laughs>
Dat is bijna tweeduizend tweeëntwintig.
ยุ่งอะไรอะฝรั่งน้อย
En dan kan ik nog eens met kermis en nog meer Pokémon kaarten krijgen.
อื ม <laughs> เอาแต่โปเกมอนการ์ดใหญ่
En voor Halloween.
เนาะ
Oh, oh.
อืม
Corona.
โอ้โห
Coronavirus.
บอกกินด้วยกันโคโรนาปะนะ
Coronavirus.
อืม นี่ก็จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ แบนเลยป๊าป๊ายกขึ้นมากัดเลย
Hm?
โซ่ อืม <coughs> ไม่ได้เอามีดให้อ่ะ
Kapot.
อืมสกปรกนะ แต่ไก่งวงทำแบบนี้อร่อยนะ อืม อืม แซ่บปะป๊ะ
Pa, ik lik de bord af.
ไม่
Pa, ik lik de bord af.
จริงๆตั้งใจจะทำให้กินกับสลัด
Wat nou?
<laughs> นางบอกเอาข้าวก็ได้
Zullen we nog hebben?
Nee. Ik ben wel een klein beetje snel, want dat is hoe honger dat ik was.
นะ อิ่มแล้วเก่งมากลูก
Voilà.
อืมไม่ทำแบบนั้น
Is nog steeds, het is echt lekker.
หนึ่ง
Ik lik het eraf.
กินซะหมดจานเลยมาเลียจานให้ดูอีกฝรั่งน้อย ยายดาวันนี้หม่าม้าอยู่ข้างบนนะคะแม่อยู่บ้าน อืม
Maar
อืม
ik wil nog, maar die kan niet, want ik ben vol.
<laughs> กิบอยู่กันเอสเอาแต่ลูกอืมอ๋อ
Hey. <laughs>
อื
Pak douchen naar jullie.
Ik doe zo.
ม อืมเป็นนักส้นดักเหรอ
Oh, kak.
อืม
Ik kan dat toch alleen?
อ่ะไปอาบน้ำไปลูกป่ะวันอาทิตย์นะคะเตรียมตัวอาบน้ำโรงเรียน อืม
Nee, morgen is mijn laatste dag vakantie.
Hm?
Maandag is mijn laatste dag vakantie.
อ่าบอกเรียนโรงเรียนอีกอาทิตย์ นึงก็
Maar nog één week school en dan is het één week vakantie.
เนี่ย
Ja, maandag is mijn is nog op vakantie. Ja, maandag. Dat is morgen.
อือหือเรียนอีกหนึ่งอาทิตย์โรงเรียนก็ปิด อืม
Maar dat gaat niet, dat is echt gewoon toe.
อือหือ
Een week toe en dan moet ik terug een paar weken, tien weken daar blijven.
Mm.
Dat is zeventig dagen. Ja. Met een een bordje. Boom. En dank je voor de eten, mama.
ครับก็ได้ลูกอืมขอบคุณกับอาหารแม่
Oh, met dat.
ขอบคุณครับสิ
Nee, doe.
อืมมาทางนี้อือหือ วันนี้ถูกใจนะคะมาถึงรีบบักกันได้ทั้งลูกทั้งสามีทั้งปู่เนาะจบไปหนึ่งวันนะคะขอบคุณมากๆทุกกำลังใจเนาะ
Met dat? Nee, met dat?
ค่อยเป็นค่อยไปนะคะตามเมนู
Met dat?
เลือกสะดวกคนครัวต่างแดนชีวิตยายจ๋าก็จะประมาณนี้เนาะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นง่ายๆนะคะแบบบ้านๆเลยฝรั่งก็เลี้ยงแบบบ้านๆนะคะอืมบางทีก็มีกินดีบางทีก็กินเท่าที่มีนะคะเพราะว่าถ้าเมียเหนื่อยแล้วลำบากนิดนึงเนาะอุ๊บขอโทษอุ้ยอิ่มโอเคไหมป๊าป๊าอืม
Dat vind ik niet lekker.
ฮะอืมโอเคนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะป๊าป๊าสวัสดีค่ะฝรั่งยังกินไม่หมดปล่อยกันละ <laughs> บายบายฝากติดตามฝรั่งด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้ฝรั่งหัดทำกับข้าวอีกหน่อยจะได้สบายเนาะฝรั่งชอบกินพะแนง
Nee.
กินนะ <laughs> เนี่ยอย่ามัวแต่หมากันโอโอเคอินวิดีโอลาตซีน
Mẹ.
<laughs> บอกว่าอันนี้กินอยู่ใช่นะคะเดี๋ยวจะพยายามเดี๋ยวจะให้ฝึกทำเอออีกหน่อยเราจะได้สบายขึ้นไงเนาะ
Mẹ. Mẹ.
ไปแล้วค่ะ
Niet zo'n spaghetti maken.
อืม
Bye.